สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ คลิปแรกนะคะของปีเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งวดนี้เป็นหวยลาวประจำงวดวันที่สี่มกราคมนะคะ ก็งวดแรก ถ้าฟังจากประกาศแล้วนะคะ ของวันที่สี่ยังไม่เลื่อนนะคะ ก็คงยังเป็นการออกรางวัลตามปกตินะคะ ยกเว้นงวดของวันที่สามสิบ วัน พฤหัสนะคะ ที่เลื่อนออกไปเป็นวันที่สามสิบนะคะ ก็ตรงกับ วันพุธนะ ก็ทำให้ งวดแรกมันไปตรงกับวันที่สี่นะคะ สูตรแรกเลยที่เราลงมาในงวดนี้นะคะ เป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ มาได้ทั้งบนแล้วก็ล่าง มีตัวเลขย้อนหลังนะคะ หกงวด เนื่องจากว่าในงวดสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ ปีหกสามเราไม่ได้ลง แล้วก็สูตรเนี่ยก็หลุดไปเยอะนะคะ ทำให้ตัวเลขชุดนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ก็จะมีหลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ย้อนหลังที่หกงวด เริ่มคำนวณนะคะ วันที่สิบสี่ธันวาคม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะคะ เราจะใช้เป็นหลักหมื่นนะคะ ก็คือเลขหกคูณกับสองนะคะ หก สองได้เท่ากับสิบสอง บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลขศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหก บวกกับสี่คงที่ สองบวกหกได้เท่ากับ แปดนะคะ แปดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสอง วันที่สิบเจ็ดนะคะ สองเก้าเก้าเจ็ด เราได้เลขสองในงวดนี้นะคะ ไปตรงที่หลักพัน ตัวต่อไปนะคะ สูตรเป็นหลักหมื่นก็คือเลขแปดคูณกับสอง แปด สองได้เท่ากับสิบหก หลักร้อยนะคะ เป็นเลขเก้า หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขเจ็ด บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกกับเจ็ดได้สิบสองนะคะ สองบวกกับสี่ได้เท่ากับหก วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ศูนย์แปดสามหก รอบนี้ได้เลขหกนะคะ ตรงที่หลักหน่วย สูตรอยู่ด้านบนนะคะ ใครที่จะดูสูตรย้อนขึ้นไปดูข้างบนได้เลย อ่างวดของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง สองคูณสองได้เท่ากับสี่ บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลขแปด หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหก บวกด้วยสี่คงที่ สี่บวกแปดได้สิบสองค่ะ สองบวกกับหกได้เท่ากับแปด แปดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสอง วันที่ยี่สิบสามนะคะ หก สอง หนึ่ง หก เราคำนวณได้ออกมาเป็นเลขสองนะคะ รอบนี้เข้าที่หลักร้อย งวดต่อไปหลักหมื่นคูณด้วยสอง ห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักร้อยเป็นเลขสองค่ะ หลักหน่วยเป็นเลขหก บวกกับสี่คงที่ สองบวกหก ได้เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสอง วันที่ยี่สิบสี่ สองศูนย์เก้าหกนะคะ รอบนี้ได้เลขสองนะ ก็อยู่ที่หลักพัน งวดของวันที่ยี่สิบสี่ หลักหมื่นรอบนี้เป็นศูนย์นะคะ คูณสองก็ได้ศูนย์ ก็ใส่ศูนย์ไว้เลย บวกด้วยหลักร้อยค่ะ เป็นเลขศูนย์เหมือนกันนะ หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหก บวกด้วยสี่ หกบวกสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบ แล้วก็เอาเฉพาะหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ สามแปดแปดศูนย์ รอบนี้เลขศูนย์นะคะ อยู่ที่หลักหน่วย ต่อไปนะคะ หลักหมื่น คูณกับสอง หนึ่งคูณสองได้เท่ากับสอง หลักร้อยเป็นเลขแปด หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ บวกด้วยสี่คงที่ สองบวกแปด ได้เท่ากับสิบ สิบบวกสี่ได้เท่ากับสิบสี่ วันที่ วันที่สามสิบนะคะ สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง รอบนี้ได้ศูนย์นะคะ อยู่ที่หลักสิบ งวดของวันที่สามสิบนะคะ สองคูณสองได้เท่ากับสี่ หลักร้อยเป็นเลขสาม หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหนึ่ง บวกด้วยสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดนะคะ แปดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสอง สูตรนี้นะคะ จากหมื่นคูณด้วยสอง หมื่นนะคะ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ คำนวณย้อนหลังที่หกงวดนะคะ ได้เป็นเลขสองตัวเดียวนะคะ ส่วนหลักย้อนหลังนะคะ หลักเนี่ยไม่ได้ปักเพราะว่ามีหลักพัน หลักหน่วย หลักร้อย หลักพัน หลักหน่วยนะคะ แล้วก็หลักสิบนะ ก็ทำให้เห็นว่าสูตรนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่หลักใดหลักหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างกระจายตัวนะ สำหรับสูตรที่บอกไปด้านบนนะคะ ก็ได้เลขวิ่งสำหรับวันนี้แล้วเป็นเลขสองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ